สวัสดีครับ พบกับเราป้อมภาพาทัวร์นะครับ วันนี้ป้อมภาพาทัวร์ของเราจะไปตั้งแคมป์รับลมหนาวกันที่อุทยานแห่งชาติตากสินจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมพวกเราครับ
หมอกเยอะวิสัยทัศน์การมองอยู่ที่ประมาณสัก 40 เมตร เพราะหมอกเยอะมาก เต็มไปด้วยหมอก ขับรถต้องระมัดระวัง
มองไม่เห็นไฟรถฝั่งนั้นเลย
ดูดิ หมอกเยอะมากเลยเนี่ย สุดๆเลยหมอน้อย
ก็ก่อนเข้าอุทยานเราก็จะมาพบด่านเก็บค่าบริการ ครับ ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแล้วนะครับ นี่เราเข้ามาตรวจคัดกรองก่อน โอเคครับ เราเข้ามาก็จะมีรับถุงดำที่เก็บขยะเราออกไปจะได้นำไปทิ้งด้านนอกนะครับ
อืม
เมื่อเราเข้ามาถึงอุทยานแห่งชาตินะครับ
เดี๋ยวต้องถ่าย
เราจะมีเสียค่าเข้าอุทยานนะครับ ผู้ใหญ่ 80 บาท เด็กนักศึกษาอยู่ที่ 60 บาทนะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงทางอุทยานนะครับ ทางป้อมภาพาทัวร์เราได้เข้ามาทำการเช่าเต็นท์นะครับ ซึ่งจะเช่าทั้งหมดด้วยกัน 4 หลังนะครับ โดยจะมีพี่ๆเขาอำนวยความสะดวกในการรับเช่านะครับ ส่วนตัวเต็นท์เนี่ยทาง อุทยานเนี่ยจะไปติดตั้งให้เรานะครับ ส่วนฟูกรองเนี่ยเราต้องนำไปเองนะครับผม นี่คือตารางค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆ ภายในอุทยานที่เราจะเช่านะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่จุดที่เราจะกางเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวทาง อุทยานแห่งชาติก็จะนำคนมาตั้งเต็นท์ให้เรานะครับ ซึ่งเราไปทำการเช่ามาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็คือเสบียงของทางป้อมภาพาทัวร์นะครับ
เอาอันนี้ออกก่อนก็ได้ อยากเราได้เลย
สมาชิกมาวันนี้หมด 9 ท่านนะครับผม ก็กำลังช่วยกันขนของ ลงจากรถนะครับ
ถึงแม้จะเป็นแพ็คน้ำนะ
คนละไม้คนละมือครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มกางเต็นท์กันนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ส่วนที่สำหรับเอาไว้นั่งทานอาหารกันนะครับ ส่วนเต็นท์ที่ในการที่พักนี่เราได้เช่าเดี๋ยวทางอุทยาน แห่งชาติจะนำมาติดตั้งให้ทาง อันนี้กำลัง มัดใหม่นะครับ มัดเต็นท์กันนะครับ ก็ตอนนี้ ทางอุทยานนะครับก็มากางเต็นท์ให้กับทีมงานป้อมภาพาทัวร์เรานะครับ ก็เราเช่าทั้งหมด 4 เต็นท์นะครับ คนเรามาทั้งหมด 9 คน ก็กำลังทางพี่ๆเขากำลังตั้งเต็นท์ให้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็นะ ทีมป้อมภาพาทัวร์กำลังเริ่มจัดการกับเรื่องอาหารแล้วนะครับ มื้อกลางวันของเราก็จะเป็นส้มตำยำลาบน้ำตกหมู ผัดเผ็ดนะครับ จ้า
สีสวยไง
นี่ก็ร้านกาแฟภายในอุทยานนะครับ มีนอนหลับ ขณะนี้เรากำลังเดินกลับไปที่เต็นท์นะครับ พอดีออกมาซื้ออาหารของกินเพิ่มเติมนะครับ ก็ข้างๆทางที่เราเดิน
ว่ามางี้
ขณะนี้เรากำลังเดิน ลงไป ตรงจุดที่เรากางเต็นท์กันนะครับ จุดที่ทางป้อมภาพาทัวร์เรากางเต็นท์นะครับก็เรียกว่าบริเวณบ้านผิงดาวนะครับ ก็อากาศร่มรื่นนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนกางเต็นท์นะครับ ช่วงนี้แดดกำลังมาครับสวยงาม อากาศก็เย็นเย็น เหมาะกับการกางเต็นท์ นี่คือบรรยากาศภายในเต็นท์ของพวกเรานะครับ ก็ครบ1 ปีเราก็มากันทีหนึ่งนะครับ
อร่อย อร่อยอร่อย ไม่อร่อย
พอหมูสุกทุกคนก็เริ่มมีปัญหาครับ
มีประเด็นตลก เพราะว่าเราต้องทำ ธงจากไมคิดพอแล้ว ฝากไว้
โอ้จ้องกันหมดเลยจ้อง
ไม่ไหวอ่ะเฮ้ยอย่าพึ่งได้ไหม
เธอเอาก่อนน้องอาสอรี่
ไม่ พี่ไอ้
ครับมันยังไม่สุกเลยครับใจเย็น นี่เลยครับน้ำจิ้มอยู่นี่หรือว่าจะเอาน้ำจิ้มอันนั้นน้ำจิ้มเขา
ทำแล้ว อันนี้ข้าวหิแค่นี้ใช่ไหม
และทางอุทยานก็ได้มีพระมารับบิณฑบาตให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ